สวัสดีครับ อันนี้เป็นเดือนที่3นะครับที่เราอิงกระแสของกล้วยด่างกันนะครับ อันนี้เราจะมาพาอัปเดตว่ากล้วยที่เรามีทั้ง3สายพันธุ์4สายพันธุ์สิครับ เป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันเลยครับ อันนี้เป็นฟลอริด้านะครับ ต้นตั้งแม่ของเรานะครับ ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับ ใบเขาอาจจะไม่สวยนิดนึงเพราะโดนลมครับตอนนี้ฝนตกลมแรงนะครับ แต่อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ใบนี้ครับ สวยงาม แทน ความพิเศษของเขานะครับ ตามเคยฮะ ลุ้นใบใหม่ทุกวันที่สำคัญนะครับ ลุ้นหน่อด้วย แต่ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ หน่อยังไม่มาเลยครับ สนใจก็จองได้นะครับ แต่ยังไม่มาครับผม <laughs> ต่อมาครับ อันนี้ เสือพรานครับ เสือพรานที่เกือบจะไม่รอดนะครับ ก็เราได้สอนวิธีการที่จะเอาเขาผ่านอุปสรรคในการกว่าจะรอดมานะครับ ติดตามได้ในเพจม.เมล็ดนะครับ ที่จะมีวิธีสอนนะครับ ว่าทำยังไงให้เขารอดนะฮะ ตอนแรกที่เขาแทงใบออกมาแล้วมันพับลงไป ผมก็เลยเอาไปอบนะครับ มีวิธีสอนอยู่นะครับ ไปดูได้ นี่นะครับ นี่ดูใบใหม่ข้างบนนี่ครับ เขากำลังจะแทงขึ้นมาเนี่ยฮะ สวยมากเลย นี่ ครับ นี่ความเสน่ห์ของเสือพรานนะครับเขาจะมีแต้มลายสีเหมือนสีหมากครับ หลังใบก็จะแดงนี่คะแนน ครับผม อันนี้คือใบอ่อนอยู่มันยังไม่แดงมาก ถ้าใบเขาแก่เขาจะเข้มขึ้นนะฮะ ส่วนกลางใบที่อย่างจำตามเคยเลยครับ ตามใบก็จะสีแดงอย่างนี้เลย ที่ถามกันมาบ่อยนะครับ ว่าอันนี้คือป่าหรือเสือพราน ถ้าเสือพรานนะฮะมันจะแดงแบบนี้ที่ก้านใบเลย ไม่ต้องมานั่งลุ้นนะครับ ว่าโตขึ้นมันจะแดงเอง มันจะแดงตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับเนี่ยอย่างใบนี้ <coughs> อันนี้คือใบเลี้ยงฮะ ทุกคนอันนี้ใบเลี้ยงจะดูยากนะครับ ใบเลี้ยงเขาจะเขียวเห็นไหมฮะ ใบแรกที่ขึ้นมา เราต้องรอให้เขาโตนิดนึงครับ อย่างเนี้ยไม่มีทั้งแต้มหมากแล้วก็ไม่มีทั้งหลังแดงเห็นไหมฮะ ต้องรอให้เขาโตนิดนึงเขาถึงจะชัดในสายพันธุ์ของเขา นะครับ ต่อมานี่ครับ ปาปัวครับผม ปาปัวต้นนี้ก็ คลิปก่อนหน้านี้ฮะจะเป็นใบจะเยอะกว่านี้ แต่พอผมริดออกหมดแล้วเพราะว่าใบมันแตก เพราะลมพัดแรงมากตรงนี้ลมมันจะแรงมากครับ ส่วนตรงนี้ <coughs> ใบเขาเนี่ย มันจะเหมือนหินอ่อนเหรอครับ สีหินอ่อนเลย แล้วก็มีลายแซมๆอย่างนี้เสน่ห์ของปาปัวเขาเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ เหลืองอ่อนปนขาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะใบล่าสุดอันนี้ที่ถ่ายลงไปอันนี้ครับ มันจะเป็นใบฮาร์ป ที่โคนอย่างเงี้ยฮะแต่ก็สวยดีครับผม นี่นะฮะแล้วก็ที่ยอดก็จะมีแต้มนิดนึงตรงนี้นะครับ ส่วนใบใหม่อันนี้ ผมก็ลุ้นว่ามันอาจจะเป็นแบบเหมือนแฝดกับใบนี้ เหมือนแฝดกับใบนี้เลยครับเพราะว่ามันจะไปด่างที่โคนเหมือนกันเหมือนจะฮาร์ปที่โคนนะฮะ ต้องรอลุ้นนะครับพรุ่งนี้น่าจะกลาง แต่ยังไงผมน่าถ่ายลงอัปเดตในม.เมล็ดเป็นภาพนิ่งนะครับใบนี้ เดี๋ยวรอเขาดูพรุ่งนี้น่าจะกลางอ่ะส่วนไฮไลท์ครับผม ต้นที่ไฮไลท์ที่เราแบบลุ้นว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะครับนี่ครับ แรน แดงอินโดครับผม 20,000ที่เราโดนมา 20,000นะครับตอนแรกก็นึกว่าจะตายครับผม ไม่ตายครับผมนี่ครับ ตอนนี้น้องกำลังยืดตัวครับแข็งแรงกำลังแข็งแรงเลยนะครับตอนนี้ก็ไอ้ที่พันไว้นี่ไม่ให้นะครับห่วงมากเพราะมันแพง กลัวแมลงจะเข้าไปกัด แล้วก็กันลมด้วยครับเพราะว่าตรงนี้ครับ ลมตัวนี้เป็นทิศเหนือครับลมมันจะพัดมาแรงมากเวลาฝนมาเนี่ย ใบมันเลยแตกหมดเลยครับ ใบแตกหมดเลยแต่ถ้าเกิดอันนี้เวลาหน่อเข้ามาครับผมก็จะขุดหน่อแล้วไปแอบไว้ตรงอื่นเพราะว่าตรงนี้ลมแรงมากต้นนี้เราตั้งแม่เราเลยไม่ต้องสนใจใบเขามากเราแค่ลุ้นหน่ออย่างเดียวตอนนี้แต่หน่อยังไม่มานะครับผมโอเค สำหรับใครที่อยากติดตามเรานะครับสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเราขอบคุณครับ